คิม เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ให้ตามหมอไหม
ไม่เป็นไรอ่ะแค่คออ่อนนิดหน่อย ผมไม่เป็นไรง่ายๆหรอกนะ
เป็นอะไรไหมครับ
ไปซนอะไรกับพี่เขาเหรอลูก ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับน้องไม่ได้สนอะไรเลยครับ
ขอตัวก่อนนะคะ
น่ารักเนาะ
อืม น่ารักเนาะ เราอยากมีลูกน่ารักน่ารักแบบนี้กันนี่ ขอโทษทีอ่ะ ผมลืมตัวไปว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว
ใช่ เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว
อุตส่าห์วางแผนอย่างดี ไปฝากไข่ฝากสเปิร์ม เผื่อว่าวันหนึ่งร่างกายใครจะมีปัญหา ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ฉันว่าคุณควรลืมเรื่องทั้งหมดได้แล้วนะ ถ้าคุณอยากมีลูก คุณก็มีกับภรรยาคุณสิ พัก โทษทีนะ พอดีเมื่อกี้เห็นพักไม่อยู่อ่ะ ก็เลยมาเป็นเพื่อนคิมแทน
ขอบใจนะ คิม กลับไปพักที่ห้องกันดีกว่า นี่พักว่าคิมต้องนอนค้างที่นี่สักคืนนะคะ ดูสิหน้ายังซีดอยู่เลยอ่ะ เอาไหม เดี๋ยวพักจองห้องให้
ไม่ดีกว่า ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว ฉันกลับไปอยู่เป็นเพื่อนแกดีกว่า
ไปงั้นเรากลับไปพักที่ห้องกันดีกว่าค่ะไปเนาะ เดี๋ยวฉันห่มผ้าให้
ฉันโอเคขึ้นแล้ว แกไปพักเถอะนั่งรถมาเหนื่อยๆอะ
ฉันก็โอเค ฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วเหมือนกัน แค่มีแกอยู่ข้างๆอะ ฉันก็ไม่คิดจะทำอะไรโง่ๆแบบนั้นอีกแล้วแหละ
ต่อไปเนี่ย แกมีอะไรแกบอกฉันตรงๆนะ เราอยากมีลูกน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยกัน อุตส่าห์วางแผนซะอย่างดี ไปตรวจร่างกาย ไปฝากไข่ ฝากสเปิร์ม ทำทุกอย่างอ่ะ เผื่อว่าร่างกายใครจะมีปัญหา ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจ